สิ่งที่เปลี่ยนเลยก็คือก่อนหน้านั้นนะคะ นักเรียนเขาเข้าใจแค่ว่าภัยฝุ่นเนี่ยมันไปถึงแค่ปอดทำให้แค่ระคายเคืองผิวหนัง แต่พอเรียนรู้แล้วเขารู้ถึงว่ามันไปได้ถึงในกระแสเลือดนะคะ มันไปได้ถึงมันไหลไปตามกระแสเลือดแล้วก็ไปอุดก้านสมองทำให้การเรียนรู้ช้าลง เป็นสิ่งที่พอเขารู้แล้วเขาตกใจ ผู้ปกครองก็ตกใจเนี่ยค่ะทำให้เขาตระหนักแล้วก็หยุดที่จะสร้างภัยฝุ่นในชุมชน ไม่มีการเผาในชุมชน ก็คือลดลดการเผาน้อยลงนะคะ
จังหวัดเชียงรายร่วมกับทางสสสนะครับได้จัดกิจกรรม ห้องเรียนสู้ฝุ่นนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ความรู้กับเด็กนักเรียนนะครับเยาวชนในพื้นที่ให้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงรายสาระสำคัญก็จะเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างจังหวัดเชียงรายสถาบันการศึกษานะรวมทั้งภาคประชาสังคมนะครับได้ร่วมกันที่จะ ดำเนินกิจกรรมในเรื่องห้องเรียนสู้ฝุ่นอีกสองปีนะครับโดยที่จะมีความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะขยายในเรื่องของการให้ความรู้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่ให้ครอบคลุมทุกอำเภอทุกจังหวัดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
ซึ่งเราก็มองเห็นนะคะว่าวันนี้การแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองในอากาศก็ดี หรือปัญหาต่างๆก็ดี สิ่งที่จำเป็นที่สุดวันนี้ก็คือการสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในขณะเดียวกันนะคะ วันนี้ห้องเรียนสู้ฝุ่น การที่เราไปเริ่มต้นที่เด็กนี่แหละค่ะ สร้างให้เด็กของเราเนี่ยได้รับรู้ เด็กได้เข้าใจ เด็กก็จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นอนาคตของเราเราก็จะตอบโจทย์ถึงการแก้ไขปัญหานะคะ ท้องฟ้าที่แจ่มใส แล้วก็ลมหายใจที่ดีที่บริสุทธิ์ก็จะกลับคืนสู่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ประเทศของเรา
เป้าหมายสำคัญของสสสคือเราเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญในการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราให้ความสำคัญมาก เพราะว่าทำงานกับกลุ่มประชากรทุกช่วงวัยจริงๆ ตั้งแต่เยาวชน ตั้งแต่เด็กเล็กๆนะครับจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่ ตั้งแต่คนทำงานระดับพื้นที่ไปถึงภาคนโยบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการจัดการการบริหารงานอย่างอย่างครอบคลุมทุกกลุ่มทุก ทุก stakeholder เนี่ยมีมีความสำคัญที่ทำให้การต่อสู้นี้เป็นไปได้อย่างมีทิศมีทางนะครับสสสยังยืนหยัดในการทำงานเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะคนไทยนะครับโดยเฉพาะเรื่องประเด็นมลพิษทางอากาศซึ่งซึ่ง ซึ่งคุกคามคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับและเป็นเป็นเป็นนวัตกรรมทางสังคมที่ที่ดีมากในการทำให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการปัญหานะครับ